สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับผม ตอนนี้ออเดอร์ของเราอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ห้า นะ ต่อเลยนะครับผม อี ยู ดันขึ้นไปนะ อี ยู แป๊บพวกนี้ยากนะ ผมไม่ได้เทรดหลายวันนะครับ โอ้โห ยู เจ เอ ยู เอ เจ ครับ อืม น่าสนใจนะตรงนี้แต่ก็มีแนวต้านรออยู่ครับ
Meanwhile.
โอ้ ติดด้านล่าง ตัดสินใจไม่ค่อยดีนะออเดอร์นี้นะ เห็นว่าพุ่งลงมาแล้วก็มีไส้ยาวด้านล่างครับ ก็เลยกดลงนะ แต่ได้ราคาไม่ดีเลยครับ นั่นไงครับ โอ้โห อืม ตัวแนวต้านนะ
A few moments later.
ติดด้านล่างนะครับผม โอ้โห เห็นว่ามีแรงขายนะ เรากะจะกดที่ราคาเปิดนะเมื่อกี้ อืม โอ้โห นิดเดียวนะครับผม โอ้โห วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับผม รอบร้อนไปแล้วนะ นี่ก็เจอกันวันถัดไปผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้การเทรดแบบนี้ก็สามารถให้กำลังใจกันได้นะครับผมด้วยการ กด Subscribe กดไลค์คนละหนึ่งทีนะครับผมแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้กันมากแล้วนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ